ทำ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 สวัสดีชาว Mister and Missus Smith ผู้ดังโตทุกๆท่านนะครับ ผมร้อยตำรวจทีพลเอกปริญญาโทนี่ <laughs> และในคลิปวิดีโอนี้เราอยู่กันในประเทศ Vice City ซึ่งมีการก่อการจราจรมากมาย และทำสิ่งผิดกฎหมายมากมายมากมายคืออะไรวะ มีการทะเลาะวิวาทและมีการจกปูนซึ่งเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย ผมผบ.อูจุนจะไม่ยอมให้คนชั่วเนี่ยลอยนวลเราไปจับโจรกันเลย ตอนนี้เนี่ยเราต้องไปถามประชาชนนะครับว่ามีการก่อการร้ายอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าเขาจะเป็นหูเป็นตานะ สวัสดีครับ
อ้า
ประชาชนครับ ให้ความร่วมมือด้วยครับทำตัวมีพิรุธนะครับ
พิรุธอะไรมาขายของก็มีพิรุธเหรอ
ไม่ทราบว่าน้องชื่ออะไรเหรอ
หนูชื่อโต้ปาไง
น้องตู้ปลาน้องตู้ปลาเห็นใครก่อการร้ายไหม
เห็นคนตำรวจนั่นแหละจะมาปล้นหนูอ่ะ
ตอนนี้มีคนก่อการร้ายในเมืองเยอะเลยนะ ก็เลยอยากบอกให้น้องตู้ปลาระวังตัวไว้นะครับ
โอเค
ดูแลตัวเองด้วยนะ ระวังด้วยนะ เดี๋ยวนี้มันมีโจรเยอะ เข้าใจไหม เข้าใจยัง
ฮัลโหล
แม่งไม่คุยกับผม
โอเค มีคนมาก่อกวนหนูอ่ะ
ไม่ได้ก่อกวนนะคะ พี่เป็นผบตรนะ
อยู่กับเอ่ออยู่กับใครก็ไม่รู้อ่ะน่าจะโรคจิตนิดนึง
วันนี้ตำรวจมาตรวจตลาดได้เงินสองบาท วันนี้นะครับทุกคนครับในเมือง Vice City ก็สวัสดีครับจ่า
มาเคสมาเคสมา
กดกดตรงไหนรับจ่า
อาเชเนตเลขสองไม่ทันแล้วมันหมดไปแล้วอ้าวเหี้ยหายตัว
ฮัลโหลครับ
เปิดบ่อด้วยเปิดบ่อด้วยหมวด
ขณะนี้มีโจรอยู่ข้างบนใช่ไหมจ่าบิ๊กกี้
ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวขึ้นไปไล่ให้นะครับ
ได้ครับ โอ้เห็นแล้วนี่ไงหัวชมพู
โปรดทราบโปรดทราบ อา สามสอง สีชมพูรูปพรรณสันฐานเป็นผู้ชายหน้าตาไม่ค่อยดีตัวเตี้ยๆดำๆสิวเยอะๆเขอะๆหน่อย
โอ้โหทราบแล้วเปลี่ยนโอ้ตำรวจมาช่วยโคตรเยอะเลยครับทุกคนมีหนึ่งมีสองมีสามเย็ดเคโคตรเยอะจะเอาอะไรมารอดครับนั่นน่ะจ่าครับจ่าครับคันนี้ผมขอเองครับจ่าจ่าผมขอเองจ่าจ่าบิ๊กกี้ผมขอเองคนนี้คันนี้ผมเอง
เขาบอกว่าคันนั้นเขาขออะพี่เขาบอกว่าจ่าผมขอคันนี้เอง
ผมขอผมขอผมขอ ผม จ่าผมขอเอ้ยมันจะไปไหน
ใครใครพี่เหรอ
รถมันคนละชั้นกันไอ้เฮ้ยผมชนครับผมชนขอโทษขอโทษขอโทษเอาใหม่เอาใหม่
ว้าย ไงอ่ะ
อ่าอ่าผมให้สิบวิครับผมให้สิบวิ
นะ โอ้ไม่ได้เลยครับขอผมต้องซ่อมนะเนี่ยถ้าผมขอซ่อมได้ไหมอ่ะ
ได้ผมซื้อรถแป๊บนึงนะ
ได้ได้ได้ซ้อมเลยจ่าจ่าผมขอคนนี้จ่าผมขอเรื่องนี้แม่ขอเอ้ยผมบอกลูกน้องผมกลับไปหมดแล้วนะครับคุณพร้อมหรือเปล่า
ขอคันเดียวก็พอแล้วครับ
จบ
เดี๋ยวให้เขาซ่อมรถก่อนนะครับคือกฎของตำรวจเนี่ยห้ามจะไปชนประชาชนนะก็คือเราต้องยิงล้อให้ได้สี่ล้อก่อนนะครับทุกคนเอาละครับผมให้คุณออกกันห้าวิเลยครับห้าสี่สามสองหนึ่ง <laughs> จะหนีไปไหนเออเล็ง
รถตำรวจเอ่อหกหกพันเก้าครับถ้าแต่ง
ยิง ยิงไม่โดนเอาปืดปืดปืดมันคุยกันในวิทยุอะยิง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 
แต่งสีด้วยก็ถ้าแต่งลายสองพันห้าถ้าแต่งสีพันหนึ่งครับ
ยืดยิงเอ้ยยิงไม่โดน ไอ้เกินเลยหรือเปล่า ยิง โดนโดนโดน มอบตัวซะดีกว่าก่อนจะเจ็บตัวนะไอ้น้องชายกลับตัวตอนนี้ยังไม่สาย โอ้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 ตกรถตกรถตกรถมันแน่จะเหินฮันแน่จะเหินเหรอลงมาลงมาแล้วก็ยิงโอ้ยเกือบโดน โอ้ยไม่โดน ไอ้โดนโดน โดนโดนนั่นน่ะ อะไรน้องอะไรน้องอันนี้ไปไหนหากไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนเธอมารักกันเอ้ยเอ้ยชนตำรวจทำไมอะครับแต่เอ้ยฟิวเกือบจะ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  ฟิวจะ เอาเอายังไงนั่นน่ะยังไงนั่นน่ะ ฟิว เกือบเลยอยู่ ฟิว เอ้ยเกินไปหรือเปล่า <laughs> ทีนี้ไปไหน กูเป็นนายก
อย่าอะไรต่อรอ
ฮัจจ้าฮัจจ้า
โน่ครับผม ขับโคตรเร็วเลยอ่ะเมื่อกี้ผ่านหน้าผมไปแล้วอ่ะ
มึงไปไหน จะหนีไปไหนตอนนี้เราโดนไปสามล้อแล้วนะครับทุกคนเหลือล้อขวาหน้าเหลือล้อขวาหน้าปั๊บโดน โดน
ยังไม่โดน
แน่หนีด้วยวันหนึ่งเรียกว่าสองตอนนี้โจรกำลังวิ่งออกไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ หลบอยู่ในพุ่ม ไปไหนน้องไปไหนน้อง มอบตัวดีกว่าน้องเอ้ย
ไอ้เอ้ยยิงไม่โดนตำรวจยิงไม่โดนหรอกไม่โดนโอ้โอ้โห
ทำไมถึงทำตัวแบบนี้ครับพ่อแม่ส่งมาเล่าเรียนจะมาขโมยปูนของหลวงได้ยังไงครับ ฮะ
ไอ้
ให้ความร่วมมือด้วยครับให้ความร่วมมือด้วยครับไม่งั้นต้องติดคุกยาวนะครับอยู่เฉยๆครับนิ่งๆครับนิ่ง
เอ้ ยมันคือเจ็บปวดแท้นะโอ้คุณตลอโอ้คุณตลอผมไม่ได้ทำอะไรผิด
ขออนุญาตใส่กุญแจมือนะครับ
คุณตลอไม่เอาผมไปละ
นิ่งๆนิ่งๆเอาเอานิ่งๆเอ้ยเกินเกินเกินดิจิตอลเหรอ ดิจิตอลเหรอดิจิตอลเหรอ
คุณตลอทำไมคุณตลอไล่โหดจังเลยอะ เฮ้ยคุณตลอกบไปจับกบ คุณตลอไปจับกบ
คุณโดนข้อหาสามข้อหานะครับ
ผมแค่มาขี่รถเล่นแล้วก็ดูผงปูนเฉยๆ
เดี๋ยวขอค้นหาหน่อยอ่าเขามีปูนหนึ่งลูกนะครับทุกคนเพราะว่าทำผิดกฎหมายนะข้อหาที่หนึ่งก็คือขโมยปูนของหลวงนะครับข้อหาที่สองก็คือพยายามหลบหนีเจ้าหน้าที่นะครับข้อหาที่สามก็คือเลอใส่พนักงานนะครับ
โอ๊ยไม่ใช่ครับมันคือเสียงกบ
ซึ่ง เดี๋ยวจะจับคุกประมาณ
ลดหย่อนได้ไหมครับเนี่ย
ตอนแรกสามสิบปีจะลดให้เหลือ หนึ่งชั่วโมงแล้วก็ปรับนะครับตอนนี้คุณมีเงินเท่าไหร่ครับ
ไม่กี่บาทเองครับผมไม่ค่อยมีตังค์
เออคุณมีเงินเท่าไหร่คุณมีเงิน หกพันเจ็ดร้อย ใช่ไหมครับผม
ไอ้คุณตำรวจอย่าเอาไปนะ
ผมจะเอาไปหกพันเจ็ดร้อย แล้วกันเหลือให้คุณสามสิบเจ็ดบาท
โอ้ โหคุณตำรวจ
แล้วก็ไปอยู่ในคุกนะครับ
เบิร์ด ถ้าเกิดที่บ้านผมรู้เนี่ยที่บ้านผมด่านะเงินทั้งบ้านผมเลยนะเนี่ยหกพันเนี่ย
ไปไปอยู่ในคุกซะไอ้น้องลาก่อนแล้วทำตัวดีๆนะเอามันไม่ไปหรอฮัลโหลกดยังไงวะ
เออตรวจสอบประชาชนแล้วก็
เอามันไปแล้วนี่
อย่าลืม
เฮ้ยมีแค่ขโมยปูนบอสมีใครขโมยปูนไปแล้วกูไปแล้ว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 เอาละครับพลังนายก
นะครับ
มาแล้วผมมาช่วยแล้วไปแล้วเย้แค่ตำรวจสามคนไปคันนี้
เรียงไปเคสละสองเลยก็ได้ครับ
ไม่ทันครับเซโตโน่
อะไรครับอะไรอะไรผมทันครับเซโตโน่อะไรครับอันนี้รถที่แรงที่สุดในประเทศใช่ไหมเซโตโน่อะหากไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนเธอมารักกันอะไร
ซ้ายหน้าครับซ้าย เอาเดี๋ยว
อะไรครับ อะไรครับเรียกแข่ว่าเก่งได้ข่าวว่าเก่งเหรอหนึ่งหรือเปล่าได้ข่าวว่าเก่งหรือเปล่า
ไป เฮีย
อุ้ย
เฮีย
อุ้ย ลืมล็อกรถ
ว่าไง
ลืมรัดเข็มขัด <laughs> ฝากด้วย ผมผมผมลืมรัดเข็มขัดครับฝากด้วยครับหมวด
ตามอยู่ครับผมตามอยู่
ลุยเลยครับตอนนี้เนี่ยตำรวจเนี่ยวิ่งให้เส้นเลยนะครับเพราะว่ามีโจรขโมยปูนโคตรเยอะนะครับผมจะ standby อยู่ตรงนี้นะครับโอ้มีเคสขึ้นเต็มเลยครับทุกคนลองดูที่ minimap ดิป๊าดอันนี้เขากำลังไล่เคสโจรต่างๆที่กำลังขโมยปูนขโมยสายไฟนะแต่ว่าเรารอตึกนี้อย่างเดียวครับเราต้องแบ่งหน้าที่กัน ว้าวเอาโจร ไอ้น้อง ไอ้น้องสวัสดีครับคุณคัมภีร์คงศักดิ์ศรีสกุลเล่นลิ้นเนาะไอ้น้องหน่อยนี่รถก็หน่อยนี่ หนึ่งล้อโอ้ย หนึ่งล้ออันแน่ๆจะหนีไปไหนวันหนึ่งเรียกว่าสองวันหนึ่งเรียกว่าสองขณะนี้มีโจรขับรถสีแดงรถมินิเป็นกลุ่มวัยรุ่นชายฉกรรจ์กำลังหลบหนี อันแน่ดับจะดิฟดิฟจะดิฟดิฟเหรอผมถอยหลังให้เลยฮะกรุณามอบตัวด้วยฮะมึงโทษจกปูนในมาตราสามทับสี่เว้นวรรคสองขีดหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าจกปูนเนี่ยโดนปรับแค่ หนึ่งพัน บาทแต่ถ้าคุณหลบหนีแบบนี้คุณจะโดนโทษประหารชีวิตนะครับอันแน่ อันแน่เล่นสนา จ้าเอ๋ ไอ้มันอยู่ไหนวะ เอามันอยู่ไหนวะอันแน่มันจะหลบสายตานายกไปได้ยังไง มันจะหลบอยู่ช่องไหน ขี้โกงด้วยเอาดิอันแน่แน่แน่ เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่แหละกับพลังของนายกคุณประชาชนครับผมบอกคุณดีๆแล้วนะผมจะใช้มาตรการเด็ดขาดแล้วนะครับควักปืนจริงแม่งเลย มีปืนจริงจริง ผมใช้ปืนผมใช้ปืนจริงจริงประชาชน คนหนึ่งเรียกว่าสองมีใครอยู่ไหมครับตอนนี้เนี่ยคนร้ายหลบหนีนะครับแล้วใช้ปืนเนี่ยโจมตีผมนะผมเลยต้องใช้มาตรการเด็ดขาดตอบโต้นะครับแล้วทำให้คนร้ายเนี่ยเสียชีวิตคารถนะครับ <laughs> เรานะครับจะกลายเป็นผู้ต้องหาแล้วเราจะโดนจับขังคุกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทิ้งศพเขาไว้ตรงนี้นะครับทุกคนแล้วปล่อยเขาตายไปเออไปนะครับไปนะฮะแล้วเราก็ทำเนียนเป็นตำรวจที่ดีนะแล้วก็ไปจับคนต่อไป โคตรเร็วตอนนี้เนี่ยกลางคืนแล้วนะครับทุกคนครับแล้วก็มีผู้ก่อการร้ายมาจกปูนอีกแล้วนะเราจะเปิดหัวมันกระเจิงแน่ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนตำรวจมาแล้วเว้ยไปก่อนไปก่อนไปก่อนเว้ยไปก่อนไปก่อนโอ้ไม่อยู่อยู่ไม่ได้แล้วเว้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วเว้ยไปแล้วไปแล้ว ยิงล้อยิงล้อคันใหญ่กัน ดิฟ ดิฟโอ้ยโอ้ยตำรวจประเทศนี้โหดจริง ปั๊บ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 จะหนีไปไหน มอบตัวด้วยครับไม่งั้นจะจับตายนะครับก่อนจะจับเป็น ยิงระเบิดอ่ะก็ยิงระเบิดยิงรถระเบิดด้วยจังหวะนี้ผมยิงรถระเบิดด้วยมอบตัวเลยครับเสียครับขับรถสปอร์ตทำไมมาจกปูนครับมอบตัวเลยครับ เฮ้ยมันเร็วกันจังวะ ขออนุญาตจับนะครับขออนุญาตจับนะครับลงก่อนครับเอางี้ครับผมจะปล่อยคุณไปถ้าเกิดคุณพาผมไปหาเพื่อนคุณครับ อันนี้รถสปอร์ตมาหามันช่วยช่วยเพื่อนมันมาช่วยเพื่อนตาย ผมว่าแบบนี้แบบ ทิ้งรถเลยดีกว่า ผมว่ารถมันไม่ทันใจเล่นของใหญ่เลยละกัน <laughs> ไป ต่อให้ไปตั้งนานแล้ว ตั้งหน้าไปตั้งหน้า ล็อกเป้าหมาย ยิง ไอ้ไม่โดน ตำรวจประเทศนี้โหดนะล็อกเป้าหมายเตรียมยิง โอ้ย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 หลบได้ ล็อกเป้าหมายยิง เก็บไปหนึ่ง ผมให้โอกาสมอบตัว สาม สอง อ้าวได้ หนึ่ง ได้ ลาก่อน ศพโดนไฟเผาวันหนึ่งเรียกว่าสองขณะนี้ เออสวัสดีครับ มีอุบัติเหตุครับเกิดขึ้นฮะผู้เสียชีวิตตายโดนคอกไฟตายคารถเลยครับพอจะมีเบอร์หมอไหมครับ
ผมก็ไม่มีเหมือนกันครับ
แล้วพอจะมีสักห้าร้อยไหมครับผมจะซื้อโทรศัพท์อ่ะ <laughs> รีบให้ประชาชนมีมีมีห้าร้อยใช่ไหมครับโอ้ขอบคุณมากเลยครับ <laughs> เขาให้ผมจริงด้วยอ่ะแล้วแล้วรถนี้ผมยืมหน่อยได้ไหมครับพอดีผมต้องรีบไปหาหมอครับ
ได้ครับได้ครับ
ได้ครับแล้วเราจะกลับยังไงอะครับ
เดี๋ยวผมนั่งไปด้วยก็ได้ครับ
มันจะถ่วงน้ำหนักอะสิครับงั้นรอรอผมตรงนี้แป๊บนึงนะ
ได้ครับ
ได้ครับ แล้วน้องเขาให้ผมยืมรถแล้วน้อง <laughs> น้องเขาเห็นปืนแล้วน้องเขากลัวโอ้สงสารประชาชนประเทศผมเดี๋ยวลองหายตัวไปดูดิ <laughs> แล้วเขาก็ยืนรออย่างนี้นะครับทุกคนโคตรน่าสงสารเลยอ่ะขอบคุณนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้เงินคืนนะครับอ่าเขาให้มาห้าร้อยผมให้เขาคืนพันหนึ่งแล้วกันนะครับ โอ้สุดยอดเลยว่ะขอบคุณมากนะครับ
อ้าวผมให้ไปห้าร้อยไม่ใช่
อ่ะเดี๋ยวผมอ่ะพี่ไม่เป็นไรครับพี่รวยครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอารถมาคืนนะครับคนในประเทศผมจิตใจดีมากอ่ะคือคนนี้อยู่ดีๆขับผ่านมาทางนี้น่าจะไปทำงานนะครับทุกคนน่าจะไปเก็บสตรอเบอรี่เสร็จปุ๊บเขาเจออุบัติเหตุเขาจอดดูอ่ะแล้วเขาก็ช่วยนะครับให้ความร่วมมือหมดเลยอ่ะขอบคุณที่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเดี๋ยวคุณหมอน่าจะมารับศพคนนี้เร็วๆนี้นะครับขอบคุณครับถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สูญสลายบ๊ายบายนะครับใครที่อยากเล่นประเทศ Vice City นะครับลิงก์ Discord อยู่ด้านล่างไปขอ whitelist ฟรีกันได้เลยสำหรับวันนี้สูญสลายบ๊ายบายจ้า